สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่3แล้ว
ค่ะทุกคนในส่วนของวันนี้นะคะ ก็เน้นยกดัมเบล แต่ว่าก็แอบหมดแรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ซิทอัพนิดนึงซิทอัพ3เซตเซตละ15ครั้ง เล่นขา 3เซต แล้วก็มีดัมเบลนั่นแหละ ไปถึงฟิตเนสตอนแรกก็มีปั่นจักรยาน 20 นาที burn ไปประมาณ 200 กิโลแคลอรี่ มีใครอยากแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ทุกคนเป็นอะไรที่แบบขี้เกียจมาก ขี้เกียจตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน ทุกคนเชื่อไหมว่าเราสามารถเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ มันเป็นอะไรที่แบบแอบยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราก็ทำสำเร็จนิดนึงตรงที่เราแบบสามารถไปถึงฟิตเนสแล้วก็ออกทุกท่าที่เราอยากออกได้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อย วันนี้ก็สำเร็จอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ